เพื่อนๆหลายๆคนขอเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเปรียบเทียบประเทศฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร และประเทศไทย ประเทศไทยจะชนะในเรื่องไหนกันบ้าง งั้นวันนี้ เอส พี วาย ได้รวบรวมมาให้ดูแล้วแหละ แบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ ยกเปรียบเทียบฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร และไทย ใครใหญ่ ใครชนะ ฉบับจัดเต็ม ไทยชนะเรื่องไหนบ้าง ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย ยกที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป พื้นที่ของฝรั่งเศสมีขนาดพื้นที่กว่า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร สหราชอาณาจักรนั้นมีพื้นที่ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนประเทศไทยนั้นมีขนาดพื้นที่กว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร เรียกได้ว่าในที่นี้ฝรั่งเศสใหญ่กว่าไทยนิดนึง ส่วนสหราชอาณาจักรเล็กกว่าทั้งสองประเทศมากถึงสองเท่า ฝรั่งเศสนั้นใช้ภาษาฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนประเทศไทยใช้ภาษาไทย ฝรั่งเศสเป็นอิสรภาพในปี แปดร้อยสี่สิบสาม ส่วนสหราชอาณาจักรนั้นปี หนึ่งพันหกสิบหก ประเทศไทยปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมืองหลวงของฝรั่งเศสคือกรุงปารีส สหราชอาณาจักรคือกรุงลอนดอน ส่วนประเทศไทยคือกรุงเทพมหานคร ยกที่สอง ประชากร ฝรั่งเศสนั้นมีประชากรราว หกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน ส่วนสหราชอาณาจักรนั้น หกสิบเจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คน ประเทศไทย เจ็ดสิบเอ็ดล้านหกแสนหนึ่งพัน คน อายุขัยเฉลี่ยของผู้ชายชาวฝรั่งเศส เจ็ดสิบเก้า ปี สหราชอาณาจักร เจ็ดสิบเก้า ปี ประเทศไทย เจ็ดสิบห้า ปี อายุขัยเฉลี่ยของผู้หญิงฝรั่งเศส แปดสิบห้า ปี สหราชอาณาจักร แปดสิบสาม ปี ประเทศไทย แปดสิบสี่ ปี แม่เรียกได้ว่าเรื่องอายุขัยโดยเฉลี่ยแล้วทั้งสามประเทศทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ไล่เลี่ยกัน อายุเฉลี่ยของคนในประเทศของฝรั่งเศส สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ปี สหราชอาณาจักร สี่สิบจุดหก ปี ประเทศไทย สามสิบเก้า ปี เรียกได้ว่าทั้งสามประเทศนี้ที่ฝรั่งเศสมีสวเยอะสุดๆ อัตราการเกิดโดยเฉลี่ยของคนฝรั่งเศส สิบจุดเก้า สหราชอาณาจักร สิบจุดสอง ส่วนประเทศไทยนั้น เก้าจุดหนึ่งแปด ทั้งสามประเทศนี้ ประเทศไทยประชากรไม่นิยมมีลูกกันสุดๆ อัตราการเสียชีวิตที่ฝรั่งเศส เก้าจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ สหราชอาณาจักร สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศไทย เจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการย้ายถิ่นฐานที่ฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ที่สหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยนั้นประชากรย้ายออกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ยกที่สาม คุณภาพชีวิต เสถียรภาพทางการเมืองที่ฝรั่งเศส เจ็ดสิบสี่ สหราชอาณาจักร เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศไทย ห้าสิบแปด สิทธิมนุษยชนที่ฝรั่งเศส แปดสิบห้า สหราชอาณาจักร เก้าสิบ ประเทศไทย สี่สิบ เรียกได้ว่าที่ฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรสิทธิมนุษยชนสูงสุดๆเป็นอันดับต้นๆของโลก คะแนนสุขภาพที่ฝรั่งเศส เก้าสิบสอง สหราชอาณาจักร เจ็ดสิบแปด ส่วนประเทศไทยนั้น เจ็ดสิบเอ็ด อันดับประเทศที่มีความสุขมากที่สุด ฝรั่งเศส หกจุดหกเก้า คะแนน อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก สหราชอาณาจักร หกจุดเก้าสี่ คะแนน อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ส่วนประเทศไทยนั้น ห้าจุดแปดเก้า คะแนน อยู่ในอันดับที่ หกสิบเอ็ด ของโลก แหม่เรียกได้ว่าอัตราความสุขของประเทศไทยหล่นมาเยอะจากปีก่อนๆมากพอสมควรเลยแหละ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ยกที่สี่ เศรษฐกิจ สกุลเงินที่ฝรั่งเศสนั้นจะใช้เป็นสกุลเงินยูโร ส่วนสหราชอาณาจักรจะใช้เป็นสเตอร์ลิงพาวด์ประเทศไทยใช้เป็นเงินบาท อัตราการว่างงานที่ฝรั่งเศส เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สหราชอาณาจักร สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศไทย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าที่ฝรั่งเศสอัตราคนว่างงานสูงสุดๆ อัตราค่าครองชีพที่ฝรั่งเศส เก้าสิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ที่สหราชอาณาจักร หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยนั้น สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าในที่นี้สหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสข้าวของนั้นแพงขึ้นเป็นเท่าตัว รายได้เฉลี่ยของประชากรที่ฝรั่งเศสนั้นในหนึ่งปี หนึ่งล้านห้าแสนแปดพัน บาท เฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ที่สหราชอาณาจักรนั้นในปีหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ที่ประเทศไทย ปีละ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เฉลี่ยตกเดือนละ สองหมื่นสามร้อยหกสิบหก บาทนั่นเอง ดัชนีการทุจริตที่ฝรั่งเศส ยี่สิบแปด อยู่ในระดับดี สหราชอาณาจักร ยี่สิบเจ็ด อยู่ในระดับดี ประเทศไทย หกสิบสี่ แย่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ของฝรั่งเศสนั้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ดแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสหราชอาณาจักรนั้น สามจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเทศไทย ห้าร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ยกที่ห้า กองกำลังทหาร กองกำลังทหารของฝรั่งเศสนั้นอยู่ในอันดับที่เก้าของโลก สหราชอาณาจักรอยู่ในอันดับที่ห้าของโลก ส่วนประเทศไทยอันดับที่ยี่สิบสี่ จำนวนทหารที่ประจำการอยู่ของฝรั่งเศส สองแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นาย สหราชอาณาจักร หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อย นาย ประเทศไทย สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นาย จำนวนทหารทั้งหมดที่ฝรั่งเศส สามแสนแปดหมื่นหกพัน นาย ที่สหราชอาณาจักร สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นาย ประเทศไทย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ นาย ยกที่หก โครงสร้างพื้นฐาน ความยาวถนนทั้งหมดที่ฝรั่งเศสนั้น หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร สหราชอาณาจักร สี่แสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ประเทศไทยอัปเดตล่าสุด เจ็ดแสนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ความยาวทางรถไฟที่ฝรั่งเศส สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร สหราชอาณาจักร หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ประเทศไทย สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ยกที่เจ็ด โทรคมนาคม การโทรระหว่างประเทศของฝรั่งเศสจะใช้โค้ดบวกสามสาม สหราชอาณาจักรบวกสี่สี่ ประเทศไทยบวกหกหก เป็นเลขตองกันทั้งหมดเลยเชียว โมเดลอินเทอร์เน็ตที่ฝรั่งเศสนั้น .fr สหราชอาณาจักร .uk ประเทศไทย .th จำนวนโทรศัพท์มือถือที่ฝรั่งเศส เจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เครื่อง เฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เครื่องต่อ หนึ่งพัน คน สหราชอาณาจักร เจ็ดสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เครื่อง เฉลี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เครื่องต่อ หนึ่งพัน คน ส่วนประเทศไทยนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบล้านแปดแสนห้าหมื่น เครื่อง เฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เครื่องต่อ หนึ่งพัน คน แหม่เรียกได้ว่าประเทศไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆ ผู้คนใช้มือถือกันเยอะสุดๆ เรียกได้ว่าหนึ่งคนเกือบใช้สองเครื่องเลยทีเดียว จำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ฝรั่งเศส ห้าสิบแปดล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน เฉลี่ย แปดร้อยหกสิบเอ็ด คนต่อ หนึ่งพัน คน สหราชอาณาจักร หกสิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน เฉลี่ย เก้าร้อยสี่สิบแปด คนต่อ หนึ่งพัน คน ที่ประเทศไทย หกสิบเอ็ดล้านห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน เฉลี่ย แปดร้อยห้าสิบสาม คนต่อ หนึ่งพัน คนใช้งานอินเทอร์เน็ต ความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยที่ประเทศฝรั่งเศส สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสาม เมกะไบต์ อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของโลก สหราชอาณาจักร หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามสาม เมกะไบต์ อยู่ในอันดับ สี่สิบห้า ของโลก ส่วนประเทศไทย สองร้อยหกสิบจุดห้าสี่ เมกะไบต์ อยู่ในอันดับที่ สิบ ของโลก ยกที่ แปด ระบบการรักษา เตียงโรงพยาบาลต่อ หนึ่งพัน คนที่ฝรั่งเศส ห้าจุดเก้าหนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน คน ที่สหราชอาณาจักร สองจุดสี่หก ต่อ หนึ่งพัน คน ที่ประเทศไทย สองจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน คน แพทย์ต่อ หนึ่งพัน คนที่ฝรั่งเศส ประชากร สามจุดสองสาม คนต่อแพทย์ หนึ่งพัน คน ที่สหราชอาณาจักร สองจุดแปดหนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน คน ส่วนประเทศไทย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน คน อัตราการฆ่าตัวตายที่ฝรั่งเศส เก้าจุดเจ็ด ต่อ หนึ่งแสน คน สหราชอาณาจักร หกจุดเก้า ต่อ หนึ่งแสน คน ประเทศไทย แปดจุดศูนย์ ต่อ หนึ่งแสน คน ยกที่ เก้า ภาษาพื้นเมือง ที่ฝรั่งเศสนั้น ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอาหรับ ภาษาโปรตุเกส ภาษาสเปน ภาษาอิตาลี ภาษาเยอรมัน ภาษาตุรกี และภาษาอังกฤษ ที่สหราชอาณาจักรนั้น ภาษาอังกฤษก็ปาไปกว่า เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นภาษาอื่นๆ ประเทศไทยนั้นก็จะใช้ภาษาไทยกลาง ภาษาลาว ภาษาจีน ภาษามาเลย์ ภาษาพม่า ภาษาเขมร และภาษาอื่นๆ ยกที่ สิบ ศาสนา ที่ฝรั่งเศสนั้น ศาสนาคริสต์รองลงมาก็เป็นไม่มีนิกายหรือไม่นับถือศาสนา และศาสนาอิสลาม ที่สหราชอาณาจักร ศาสนาคริสต์รองลงมาก็ไม่นับถือศาสนาหรือไม่มีศาสนา ถัดจากนั้นก็จะเป็นศาสนาอิสลาม ฮินดู ยิว และศาสนาซิกส์ ส่วนประเทศไทยนั้น ศาสนาพุทธ อิสลาม คริสต์ ไม่มีนิกาย และศาสนาซิกส์
My friend.
เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปเปรียบเทียบประเทศไหนต่อไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆให้ เอส พี วาย ได้เห็นได้ล่ะ ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆสามารถสนับสนุน เอส พี วาย ได้การกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้ล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ